แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ไฟป่าและหมอกควันอำเภอเด่นชัย สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ทหารกองพันทหารที่ 12 ค่ายพระยาชัยบูรณ์อำเภอเด่นชัย ตำรวจสภ.เด่นชัย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเด่นชัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดปฏิบัติการดับไฟป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่พวก หมู่ที่ 5 ตำบลเด่นชัย ใกล้กับถนนสายเด่นชัยลำปาง บริเวณสวนป่าแม่พวกเด่นชัย โดยมีนายกองโทอิสราสุขแจ่มใส นายอำเภอเด่นชัย ผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นประธานเปิดปฏิบัติการณบริเวณหน้าร้านอาหารเด่นชัยซิตี้ ก่อนถึงค่ายพระยาชัยบูรณ์ได้ทำการดับไฟป่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาจนสามารถดับไฟป่าได้ พร้อมสร้างแนวกันไฟป้องกันการลุกลามเป็นแนวกว้าง โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีค่ะ
ใบแก่ๆแล้วครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้มาดูแล้วมันอันตรายฮะผมก็เลยนัดกันเช้านี้ครับ
อืม
ก็มันมาจากฝั่งแนวนู้นฮะแล้วก็แยกมาแตกมาทางนี้ทางนึงไปทางนู้นทางนึงฮะ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวจะเข้านี่เลย เมื่อวานนี้ได้รับทราบข่าวจากทางสังคมโซเชียลมีเดียนะครับว่ามีไฟลุกอยู่แถวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้ทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปกครองไม่ว่าจะเป็นพล13ตำรวจทหารเขาก็เข้ามาประเมินสถานการณ์แล้วฮะแต่ว่า อย่างที่เห็นครับมันเป็นป่าค่อนข้างจะรกนิดนึงแล้วก็มันมืดแล้วอันตราย
อืม
ครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เลยประเมินกันว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวจะมาดำเนินการส่งกำลัง เท่าที่มีเนี่ยเอามาระงับไฟไว้ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างแนว กันชนอยู่ไม่ให้มันลุกลามมากไปกว่านี้ครับแต่ก็ น่าจะมีปัญหาอะไรครับน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงครับน่าจะระงับได้ก่อนเที่ยงครับ
มันเป็นที่ทำกินของชาวบ้านหรือว่ามีการจุดไฟหรือเปล่า
มันเป็นป่ามันเป็นสวนป่าครับมันเป็นป่าสงวนด้วยบางส่วนแล้วก็มีพื้นที่บางส่วนที่เป็นของ เอกชนของประชาชนนะครับซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่าประชาชนเผาหรือเปล่าก็ ไม่อยากจะใส่ความกันแบบนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ไฟมาลุกแล้วก็ช่วยกันดับครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับ ไปตามหาว่ามีใครจุดหรือไม่จุดก็เดี๋ยวคงจะต้องหาการข่าวจากทางท่านผู้ใหญ่บ้านกับทางการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ทำเฉพาะหน้าให้ดีที่สุดก่อนครับ
อันนี้เป็นพื้นที่
อันนี้ของสวนป่าครับ อันนี้เป็นสวนป่า
สวนป่าแม่พวกใช่ไหม
ครับผมครับ
ไปไล่ไปเหรอพี่
เนี่ยล่องซ้ายเนี่ย เสียงนี่โอโออยู่นี่นะมันจะล่องสวนพักเนี่ยครับ
แต่อ้อมนะครับอ้อมทางหลังวิทยาลัยเกษตรเลาะรางรถไฟไปด้านขวามือนะครับแล้วมันก็จะมีทางเลี้ยว
พี่เอาแข้งลงมันเองแสดง
เนี่ย งาน กลุ่มเครือข่ายไฟผู้ใหญ่ยังไม่ส่งนะ
อือฮึอืม
มาสักหน่อยนะ ค้นหาของป่าเนี่ยไม่มีจุดไม่ได้จุดไฟนะ
อือฮึ
ถ้าเกิดมีไฟเนี่ย เราจะไม่ให้เข้าป่า
อืม
แต่นี้มันไม่ใช่ความผิดลูกบ้านเรา
มี อือฮึ
มากมาย
ค่ะ
เพราะว่าไหนๆมันก็เกิดอยู่แล้ว
ค่ะ
เราแก้อะไรไม่ได้ก็ต้องมาป้องกันเอา ทำแนวป้องกันให้ ไม่จับแล้ว
ว่า
มันมืดค่ำแล้ว
เออ
มันมืดค่ำแล้วแต่สิงสาราสัตว์ที่ประชุมที่แม่จั๊วเนี่ยเขาก็ไป
อืม